มีคนอ่ะเคาะกระจกข้างประตู เสียงดัง
เหมือนเป็นคนนั่งอยู่ขอบตึก
อืม ขอให้ขายผ่านก่อน
ไม่ดอกเดียวเลย
ไม่หรอก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยอยากให้แต่ละคนแนะนำตัวก่อนดีกว่า ชื่ออะไรอยู่ตำแหน่งอะไรกันบ้างคะ
เบสนะครับเป็น editor ครับ
ครับผมฟงครับอยู่แผนก dev ครับผม
อ่าสวัสดีครับผมเฟิร์นนะครับอยู่แผนก dev เหมือนกันครับ
สวัสดีครับแตงโมแผนก เค โอ แอล Support ครับผม
ดูจากธีมคงรู้แล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้เราจะถ่ายคอนเทนต์อะไร
ครับ
ดูครับ
สงกรานต์ป่ะฮะ
สงกรานต์เหรอ สงกรานต์ผมไม่เล่นหินนะ
ใช่ค่ะคอนเทนต์ วันฮาโลวีน ถามก่อนดีกว่าว่าสี่คนนี้มีใครกลัวผีกันบ้างไหมคะ
กลัวครับ
คุณสามเชียว
กลัวครับ
ไม่กลัวแต่ก็ถ้าเจอก็อาจจะกลัวแต่เฉยๆไม่ได้แบบระแวงอะไร
เฉยๆครับแต่ถ้าเจอก็คงอย่างนั้นแหละครับ
ตอนเด็กพี่เคยกลัวนะ
พี่เคยกลัวนะ
เรื่องที่ผมชอบนะครับก็คือเรื่อง Insidious ครับเพราะเรื่องคร่าวๆมันจะเป็นประมาณว่ามีครอบครัวครอบครัวหนึ่งอะครับอยู่ดีๆลูกชายเขาก็ล้มป่วยไปโคม่าไม่ได้สติหลังจากที่ลูกชายอยู่ในอาการโคม่าครับก็ต้องพบเจอกับประสบการณ์ลี้ลับมากมายแล้วพวกเขาอะครับก็เลยต้องพยายามหาวิธีต่างๆเพื่อมาช่วยลูกชายของเขาให้ฟื้นขึ้นมาครับฉากที่ชอบก็จะมีอยู่ฉากหนึ่งครับเป็นฉากที่มัน jump scare ครับเขากำลังเล่าเรื่องเหมือนเล่าเรื่องความฝันเนี่ยครับแล้วภาพมันจะตัดสลับไปมาระหว่างความฝันกับฉากที่เล่าเรื่องอยู่ครับแล้วมันจะมีฉากหนึ่งที่ตัดกลับมาแล้วเหมือนเป็นผีอยู่ข้างหลังเลยครับ ซึ่งตอนนั้นที่ดูก็คือกลัวมากตกใจมากแล้วก็เป็นฉากที่แบบว่าจำไม่เคยลืมของหนังเรื่องนี้เลย
ผมผมก็ The Shining ครับผม
เฮ้ยจอห์นนี่
เฮ้ยหนังดีหนัง Stanley Kubrick ครับครอบครัวหนึ่งผัวเมียลูกชายก็จับพลัดจับผลูไปได้ดูแลโรงแรมโรงแรมหนึ่ง ก็แต่โรงแรมนั้นก็ มีเรื่องราวเบื้องหลังซับซ้อนมากมายทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้น
ซีนมึงอะ
ส่วนอ่ะอ่ะ
สิ่งที่ชอบ
อ่ะ spoil
โอเค
ซีนที่ชอบเหรอครับซีนเดินขึ้นบันไดครับแต่ผมผมพูดผมพูดเยอะไม่ได้กลัว spoil
จริงๆก็ดูหนังผีมาเยอะนะมันก็น่ากลัวเลยเรื่องแต่เรื่องนี้ชอบเพราะ character เรื่องมันเรื่อง Dead Silence มันเกี่ยวกับหุ่นกระบอกอะไอ้พวกหุ่นกระบอกที่แบบคนพากย์แต่พากย์ตามแล้วเขาหุ่นมาอยู่ข้างๆอะแล้วอารมณ์แบบขโมยเสียงคนนู้นคนนี้มาใช้อะไรเงี้ยสิ่งที่ชอบมาอยู่ตอนจบอะแหละตัวละครหลักของเราอะไปเจอกับผู้ชายคนหนึ่งจำไม่ได้น่าจะเป็นผู้ชายหรือเจ้าของบ้านอะไรสักอย่างนี่แหละที่แบบดำเนินมาตั้งแต่ตอนประมาณกลางๆเรื่องอะสุดท้ายแล้วไอ้ผู้ชายแก่ๆคนนั้นอะมันไม่ได้มีชีวิตแล้วมันโดนแบบดัดหลังเอาไม้เสียบข้างหลังให้เป็นหุ่นกระบอกอะอีผู้หญิงคนข้างๆที่คอยดูแลเป็นคนพากย์เสียงไอ้ผู้ชายคนแก่คนนั้น
พ่อแม่พาไปดูหนังจูออนที่
อ๋
อ่
เมเจอร์
อ
า
แต่จำเนื้อเรื่องคร่าวๆไม่ได้นะแต่ก็อยู่ในโรงไปแล้วอะ
ตำนาน เอา
ตอนนั้นดูไปได้ครึ่งนึงมัน
<laughs> อ่า
อ่า
ถึงฉากที่ผู้หญิงอะที่มันนอนในบนเตียงอะ
อ่าผีผ้าห่ม
เออแล้วมันมีอยู่ๆแม่งโผล่กล่องขึ้นมาอยู่แม่งเปิดประตูปั๊บ
อ่า อ่า
อ๋อ
เจอหน้าผีพี่หลับเลยตอนนั้นนอนไปแบบทั้งเรื่องอะตั้งแต่กลางเรื่องถึงจบเรื่อง
อ่า อ่า
อืม
แม่ปลุกเฟิร์สตื่นเถอะลูกคนเขาออกโรงกันหมดแล้ว ตอนนั้นมันอยู่ในช่วงม สี่มั้งอายุประมาณสิบ
อืม
เอาโตแล้ว
ห้า มันเหตุการณ์ในวันนั้นคือมันเป็นวัน ไม่ศาสตร์จีนก็ตรุษจีนอ่ะก็คือปกติที่บ้านอ่ะเขาจะไปก็คือไปอยู่บ้านอาม่ากันหมดช่วงเวลาประมาณสามทุ่มมั้งพี่นั่งเล่นเกมอยู่
อืม
แล้วอยู่ตรงประตูห้องพี่อ่ะ ลูกบิดมันบิดออกมาเว้ยมันบิดอย่างเงี้ยบิดแบบเสียงดัง
นี่
พี่ก็สงสัยใครมาวะแม่น่าจะมามั้งแล้วพ่อพี่จะเดินไปแบบ จะเปิดประตูแล้วอะ
อืม
ยังมีคนอ่ะเคาะกระจกข้างประตู แบบก๊อกก๊อกก๊อก
บ้านเกตเงี้ยปะ
อ่า
ฮะใช่ใช่บานเกล็ดแบบบานเกล็ดอย่างนั้น
เป็นกระจก เออแบบบ้านเก
อ่าอ่า
เลย
ตจีนนะ
อ่าอ่าอ่า
คือมันสีใสนะก็เห็นว่ามีคนเคาะ
เห็นแบบเห็นว่ามือ
อ่าเห็นเป็นมือ
มันจะเอ้ยแม่อะไรมั้งก็เลยเปิดประตูปุ๊บดึงออกมา โอเค <laughs> ไม่มีใคร
ไม่มีใคร
โอเคเล่นกูแล้วแหละ
ก็เรื่องของผมอะมันจะเป็นเรื่องตอนที่ผมอยู่หอตอนเรียนมหาลัยประมาณปีสองหอผมอะมันจะอยู่ขอเรียกว่าส่วนหน้ากันอยู่หน้าๆหน่อยแล้วคราวเนี้ย
อืม
ผมต้องเดินไปส่วนหลัง เพื่อไปหาของกินกับเพื่อนตอนนั้นก็ไม่ดึกมากนะเวลาประมาณทุ่มกว่าก็ยังมีคนนั่งอยู่ปกติคนเดินปกติผมก็เดินไปกับเพื่อนเดินไปเรื่อยๆผ่านตึกตึกหนึ่งผมและเพื่อนอะหยุดกันทุกคน แล้วก็จับมือกันได้เลยปับ ขนลุกตั้งแต่ขาถึงหัวเลยมองหน้ากันเลยถามเลยว่าเห็นเหมือนกันใช่ไหมหางตาเหลือบไปเห็น เหมือนเป็นคนนั่งอยู่ขอบตึก
อืม
ซึ่งตรงนั้นน่ะมันไม่มีทางขึ้นเลยมันเป็นขอบแบบ
อืม
เหมือนมันเป็นตึกที่ทำเพดานสูงอะชั้นเดียว
อืม
อ่า
และนั่นแหละเห็นขาห้อยลงมาจากตรงนั้นแล้วพอหันกลับไปดูปุ๊บ ไม่มีแล้วก็ไม่มีทางที่คนจะขึ้นไปได้แน่ๆล้านเปอร์เซ็นต์
เท่าที่จำได้มันมีเรื่องหนึ่งตอน อยู่มหนึ่งมั้งตอนนั้นนะที่บ้านจะรู้จักกับ ป้าคนหนึ่งในหมู่บ้านเขาชื่อ เขาชื่อป้าจิ๋ม
<laughs>
บ้านผมอ่ะมันอยู่ต้นซอยแล้วบ้านของป้าเขาอะอยู่กลางๆหมู่บ้านใช่ไหมทีเนี้ยวันนั้นอ่ะเหมือนแม่ก็ ไปคุยกับเขาเนี่ยแหละคุยตามปกติเข้าไปคุยเล่นด้วยอ่ะ แล้ว ผมก็ไปด้วยขี่จักรยานไปแม่ก็ยืนคุยกับป้าเขาก็ออกมายืนคุยตรงหน้าบ้านใช่ไหมทีนี้แปลนบ้านเป็นแปลนเหมือนแบบบ้านทั่วไปที่แบบมองเข้าไปจากประตูรั้วอะหลังประตูรั้วจะเป็นรถที่จอดอยู่ใช่ปะ
อ่า
แล้วหลังรถก็จะเป็นเหมือนแบบกระจกอะเป็นห้องรับแขกข้างในอะทีนี้ไอ้กระจกข้างในบ้านอะ มันจะมีโซฟาหันหลังให้กระจกอยู่คือเรามองไปจะเห็นแบบโซฟาหันหลังอะนึกออกปะ แล้วมันมีผู้หญิงแบบ คนแก่ๆคนหนึ่งอะ แบบมือโผล่หน้าออกมาจากโซฟาแล้วก็หันมาหันมามองเราแต่ในบ้านมันปิดมืดนะไม่มีไฟอะไรเลยเขาหันมามองเราก็มองเขากลับอย่างนั้นแต่แบบในใจเราก็คิดว่า แม่ของป้าแกมั้งก็น่าจะรุ่นรุ่นอายุประมาณนี้แหละเพราะป้าแกก็ประมาณสักหกสิบเจ็ดสิบอะไรเงี้ยแม่เขาน่าจะประมาณนั้นแหละเหมือนวันนั้นอะกลับไปผ่านไปสักแบบสักพักมั้ง ก็ไปถามแม่ว่าป้าคนเนี้ยเขา แม่เขามาอยู่ด้วยเหรอเพราะปกติอะได้ยินแค่ว่าน้องชายเขาจะมาอยู่ด้วยแต่แม่บอกว่าเอ้ยน้องชายเขามาอยู่ด้วยอย่างเดียวแม่เขาอะเสียไปนานแล้วเพราะแบบเขาก็อายุเยอะแล้วอะแม่เขาก็แบบไม่ได้อยู่แล้วตอนนั้นก็เลยแบบอ๋อสงสัยเจอผีแหละ <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าไม่มันความมันเป็นความรู้สึกว่าแบบว่าเออบางทีผีมามันก็มาในรูปแบบแบบรูปแบบคนน่ะที่เราแบบไม่ได้กลัวอะไรเราก็คิดว่าคนเฉยๆอ่ะ
โอเคแค่นั้นเลย อ่า อ่า มันจะมีเหตุการณ์หนึ่งคือเป็นช่วงที่น้องผมไปบวชเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในคืนคืนหนึ่งที่มันมีเสียงแบบ เสียงนั่น เสียงเหมือนหมาหอน <laughs> เออ
<laughs> โอเค
เออเสียงเหมือนหมาหอนแต่ว่าไม่ใช่หมา
อืม
เหมือนอะไรที่เหมือนลมผ่านช่องเล็กๆคือตอนแรกก็คิดว่าเป็นเสียงหมาหอนทั่วไปซึ่งผมก็เคยบวชผมก็ได้ยินเสียงแบบนี้ประจำสุดท้ายมันรู้อีกทีคือตอนเช้าวันรุ่งขึ้นอ่ะไปคุยกับเจ้าอาวาส
อืม
คือเมื่อวานมันเป็นวันออกพรรษามันเป็นวันปล่อยผี อืมแล้วก็เสียงก็คือเสียงเปรตร้อง
อืม อืม
อืม
ตอนนั้นจำไม่ค่อยได้เล่นตามคนอื่นเขาเท่าที่แบบพอนึกได้ก็คือเหมือนเราต้องจุดธูปก่อนสวดเรียกเขามาแล้วก็เอาธูปอะควานเข้าไปในแก้วเหมือนให้ควันเข้าไปอยู่ไงแล้วก็คว่ำแก้วลงไป อยากถามอะไรเขาก็ถามถ้าเกิดจะเชิญออกเราก็บอกเออเชิญออก
งั้นทุกคนพร้อมไหมคะ
พร้อมอ่ะ
ไม่พร้อมครับ
ไม่พร้อมครับ ไม่พร้อมครับไม่พร้อมครับไม่พร้อมครับ อืม
พุทธ
โท
ทา
นะ
พุทธ
โท
ทา
นะ
พุทธ
โท
ทา
นะ
ขออัญเชิญ
ดวงวิญญาณ
ที่สถิตอยู่ณที่แห่งนี้
ที่อยู่แถวนี้
นี้
มา
สถิตอยู่ในแ
อยู่ในแก้ว
แก้วใบนี้
ก้วใบนี้ด้วยครับ
นะครับ ไป
ถ้ามีดวงวิญญาณมาในแก้วใบนี้ให้ไปที่คำว่าใช่
ไม่ขยับ โอเค
พี่นางคนเนี้ย
ใครดัน
เหี้ยอย่างแน่น
ใช่ลูก
นี่ โลก
ถ้าวิญญาณเข้ามาแล้ว คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
ผู้หญิง
ชื่ออะไรครับ
ยา ยายังไงครับ เสื้อแอร์ ถอถกทอทหาร แทง แทง แทง
คุณริววะ
ตายมานานหรือยังครับ จำไม่ได้
คุณญาติผีที่นี่ใช่ไหม ช่วยยังไง
ไม่นะ
ไอ้เหี้ยไปไวซะด้วย
ไปอีกตัวหนึ่งก็ได้
ขออนุญาตขออนุญาตเชิญออก
ครับ ติดทางออก
ไม่ออก ไม่ออกกูดันเองนะ
ขอขออนุญาตเชิญออกอีกรอบครับ
ไอ้เหี้ยกูจี้อะเนี่ย
คนแท้งต้องไปหาคุณริว
ขออนุญาตเชิญออกครับ
เออ อันนี้คือออกยังไง
นั่น
ผมไม่เคยเล่น
รีเสิร์ชมาแค่นี้
ผมไม่เคยเล่น
นี่เอาออกได้ยังวะ
แล้วแต่เขาอะเขายังอยู่ก็
เนี่ยนะ
แต่เราแจ้งออกแล้ว
หนึ่งสองสามโอเค
เอา อะไรตีผม ตีผิดคน
มีใครดังไหมเนี่ย
มีดันตอนออกอ่ะ
อืม
พอจะออก
เปิดคอนเทนต์มาแบบกะให้แก้วอยู่เฉยๆอ่ะ ก็แบบไม่ได้อะไรเราใช้ธูปขอเข้ามาได้เลยป่ะพี่
ได้ครับ
ต้องพูดว่าไงบ้างครับ
ก็เป็นการแสดงก็พูดตามปกตินะครับพี่ แต่ทูบ
ต้องจุดอันใหม่นะ
จุดคนเดียวได้ครับสามดอกสามดอกห้าดอก
บังคับออกด้วย
เหลือนิ้วอยู่คนเดียวด้วยเราสุดท้ายอ่ะ
ขอเข้ามาก่อนเลย
ก็บอกว่าเรามาทำการแสดงเราไม่ได้ได้คิดอะไรเกินเลยแล้วขอให้ช่วยกันทำมาหากินกันนะ
ขอให้ขาย
ไม่ดอกเดียวเลย
ไม่ดอกเดียวเลย
อุ้ย
ขนลุกเลย
แต่บนไม่ดอกเดียวเขาว่าให้ศพ
แต่จริงดอกเดียวไม่ศพจริง ว่าคนตาย
การกระทำใดเป็นอันไม่สุภาพ
การ
การทำใดเป็นอันไม่สุภาพ
ขอ
ผมขอ
ขอมา
ขอขมาไว้ณที่นี้ครับ
ณ
โอ้สาธุ
เป็นยังไงกันบ้างคะแต่ละคนหลังเล่นผีถ้วยแก้ว
ไม่เคยเล่นนะครับ ก็ กลัว มีความกลัวด้วยความแปลกใจด้วยผสมกันไป
นึกถึงมันเวลาเก่าๆที่เล่นกับเพื่อนนะ <laughs> แต่มันก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าไปลองเลยมันมีจริง
ไม่เคยเล่นครับ แต่ก็มีความแปลกใจก็สงสัยแค่ว่าแบบมีใครดันไหมอะไรแบบนี้นะที่ถามดูก็คือไม่มีใครบอกว่าดันนะ
แปลกใจแหละมั้งแต่ถ้าถามว่ากลัวคงไม่ได้กลัวหรอกเพราะแบบจะอยู่กันเยอะทีมงานหลังกล้องก็มีเนาะไม่ได้นั่งอยู่ในห้องมืดๆกันอยู่สี่คนน่ะถ้าอานะอาจจะแบบว่า
ถ้าโดนก็โดนอย่างนั้น
เออ
แล้วเราก็พูดเล่นกันด้วยจนแบบความกลัวมันน้อยลง
แบบช่องของพวกเรานะครับคือ BK HOUSE ครับคอนเทนต์นี้ก็เป็นคอนเทนต์ BK Special Halloween นะครับแล้วก็มีคอนเทนต์อื่นๆที่น่าสนใจมากมายให้ทุกคนได้ติดตามกันได้ในช่องของเรานะครับ
อ่าครับผมถ้าสมมติใครมีเรื่องเล่าอยากจะเล่าหรืออะไรอยากมาแชร์กันก็แชร์ที่คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยครับผม
และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชมสวัสดีครับ
ขอบคุณ
สวัสดีครับ ติดตามกันใหม่ อี พี หน้าครับ
บ๊ายบายครับ
ที่เจอเมื่อกี้นี่ผีจริงไหมคะ
จริงก็บ้าแล้วฮะคาถาก็คาถาปลอม
ไม่มีทางไม่จริงครับ
แตงโม คุณโดนแล้ว
อืมแปลกใจนิดหน่อย ถ้าตอนเล่นเลยอ่ะ มันไม่ได้คิดอะไรแล้วตอนนั้นอะแต่ว่าถ้าก่อนหน้าก่อนเล่นเนี่ยกลัว ไม่รู้เหมือนกันว่ามันขยับได้ยังไง
น่าชวนเล่นบอย
ไม่มาละ เล่นอย่างอื่นดีกว่า